ฉัตรบูชาเป็นเทศกาลที่อุทิศให้กับพระเจ้าสุริยะเดชหรือเทพแห่งพระอาทิตย์ และฉัตรทีมายาเทพี เทศกาลนี้เป็นการเฉลิมฉลองของชาวฮินดูในเนปาลและอินเดีย ซึ่งผู้นับถือศาสนาฮินดูจะถวายผลไม้ ดอกไม้ อาหารเลิศรส และมีการแช่ตัวในแหล่งน้ำ การถือศีลอด ซึ่งถือเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นการบูชาเทพแห่งพระอาทิตย์ และฉัตรทีมายาเทพี
तोहार छठी मैया व्रत तोहार करिहा क्षमा छठी मैया।
เทศกาลนี้มีระยะเวลายาวนานถึง 4 วัน ผู้ทำพิธีจะเป็นผู้หญิงที่มีครอบครัว และเธอจะต้องถือศีลอดตลอดระยะเวลา 4 วัน การทำพิธีกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของการบูชา เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของครอบครัว และความเป็นอยู่ที่ดีของลูกๆ ในวันแรกของเทศกาลฉัตรบูชา หลังจากที่ชำระร่างกายเรียบร้อย พวกเขาจะทำความสะอาดบ้านเรือน และจัดเตรียมอาหารหวานและผลไม้ เพื่อต้อนรับฉัตรทีมายาเทพีที่บ้าน ผู้ทำพิธีจะรับประทานได้แต่เพียงแค่ผลไม้เท่านั้น ในวันที่ 2 ตลอดทั้งวัน ผู้ทำพิธีห้ามดื่มน้ำแม้แต่หยดเดียว และในตอนเย็น พวกเขาสามารถรับประทานข้าวมัทุปายาต พุดดิ้งข้าวหวานที่ทำด้วยน้ำตาลโตนดและผลไม้ วันที่ 3 ของเทศกาลนี้ ในตอนเย็น พวกเขาจะตกแต่งตะกร้าไม้ไผ่ด้วยผลไม้และอาหารหวาน หลังจากนั้นจะนำอารากะไปถวายและขอพร สวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญทั้งครอบครัว เมื่อถึงเวลา พวกเขาจะถวายอารากะ น้ำ และนม แด่เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ และมีการบูชาฉัตรทีมายาเทพี จากตะกร้าไม้ไผ่ที่เต็มไปด้วยอาหาร ในวันสุดท้ายของเทศกาลฉัตรบูชา ในตอนเช้าพวกเขาจะถวายอารากะให้กับเทพแห่งดวงอาทิตย์ และก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ผู้ทำพิธีต้องไปที่ริมฝั่งแม่น้ำเพื่อถวายอารากะในช่วงพระอาทิตย์ขึ้น ต่อจากนี้ไป การขอความคุ้มครองจากฉัตรทีมยาเทพี เพื่อความสุขและความสงบสุขจะบังเกิดกับครอบครัวของพวกเขา หลังจากการสักการะ ผู้ทำพิธีจะดื่มเครื่องดื่มและน้ำนมดิบ พร้อมรับประทานอาหารเพียงเล็กน้อย เพื่อละศีลอดที่เรียกว่าปารณา ถือเป็นการเสร็จสิ้นพิธีฉัตรบูชาที่อุทิศให้กับเทพแห่งพระอาทิตย์ การบูชาเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ในครั้งนี้ ฉัตรทีมยาเทพีก็ได้รับการบูชาในวันนี้เช่นกัน ตามโหราศาสตร์เวท ฉัตรทีมยาเทพี เป็นผู้ปกป้องลูกหลาน และอวยพรให้พวกเขามีอายุยืนยาว
भूल चुक गलती हमार, भूल चुक गलती हमार।